พระโยมตังหลายในวันเนี้ยเฮาสุมาอภัยพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านพระครูธรรมพิทักษ์เจ้าคณะตำบลประแดดเฮานี่ นะเปิ้นเป็นเจ้าอาวาสที่นี่พร้อมกับพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์สุมาแต๊ๆ เฮาก็ได้พ่องเล่นพ่องไปมีความสุข แล้วสุมาอีป้ออีแม่เขาป้อน้อยป้อหนาน ญาติโยมตังหลายน้อยเขาสุมาเต้นเนอลูกเนอกำอู้กำจ่าแต่พ่องเล่นพ่องเฮามันถือกัน เนาะบางทีเปิ้นบอกอย่าเฮาว่าที่กันบางก็เบาเอาคนนักอันคนเรื่องเล่าขวัญนั่นนะมันต้องไปสนใจมันหันเปิ้นรวยเขาก็เล่าหันเปิ้นตุ๊กเขาก็เล่า ก็หันเปิ้นเนี่ยตัวบ้านหลังนี้เปิ้นอย่างมารวยอ่ะ
เพิ่งมันลอยขายนาขายนาขายนา
ก็ขายอย่างจักเปิ้นอย่างก็สมบัติของเปิ้นน่ะ พวกก็เทลูกก็ไปคิดจริงคิดจำนะ
ตายมันเอาไปตัวลูกไว้เผามันนะกะ
นะ ก็ไปกินง่ายใจโอ้ย
บนสิหายพอเด้อ
หมูเนี่ยหมูปากบดี อาจารย์ว่าโห ว่าเปิ้นหยัง คนเฮาเปิ้นจิก็ว่าเปิ้นอันกินง่ายใจว่าเปิ้นหันเปิ้นซื้อรถใหม่ดินะตัวบ้านหลังนี้ซื้อรถใหม่ได้
เงินผ่อนดาว 30,000 25 ปีค่ะ จะกินยังหมอมีไปผ่อนรถอ่ะ บ่เกิน3 เดือนโดนยึดแน่
วะ ก็เปิ้นจะผ่อนจะสดก็ของเปิ้นน่ะ ไปเดือดร้อนอย่างกับเปิ้น ช่วยเปิ้นผ่อนกะ
เปิ้นนี่ถึงบ่ผ่อนหรอ
ไม่เป็นไง
มีเงินดาว
วะ
แต่ที่ถึงจะถ้ามีเงินสดถึงมาขี่
โอ้สมัยบัดเดียวเปิ้นบัดต้องดาวก็ได้รู้ตัว
มันมีเครดิตนะ
ไผ่บัดเจื้อแน่มาลูกมุกปากมันนะกะ มันบัดดีเฮานี่นะเฮาโดนมาซะปะอีแม่สุมาเตอเฮาเคารพ เฮาไปไหนนี่นะรถที่เฮาขี่เนี่ยเฮาของมันดีน้อยเพราะชีวิตเฮาฝากไว้กับรถอย่าง ขึ้นล่องอีแม่ตั้งใต้นี่นะตั้งแต่จังหวัดตากเพชรบูรณ์สุโขทัยขึ้นมาหยนยันแม่ฮ่องสอนเจียงไฮ้เจียงไฮ้ เมืองแป้เมืองน่านเฮาไปหมดอ่ะชีวิตเฮาฝากไว้กับรถมันก็มีอยู่วันหนึ่งไอ้นั่นมันเป็นลูกศิษย์เฮาแต่เฮาบัดจำมันเมินนักแก เมาเหล้าอะนะเฮาเตะอยู่แต่หรอมันมายืนบ่เป็นตีนเป็นมือเฮาหูจักมันเฮาหูจังอีแต่เฮาคัดตัก <laughs> ก็เลยก็เฮาลงพม่าไปเขาไปขึ้นรถแอนแหละจำงานมาได้อ่ะ แต่ก่อนน่ะ อันยังจำมาได้แฮละดังละลืมไอ้ลูก เขาดังซะซาวะโอ้ยมาเขาดังกันด้วยวะ ทิ้งยังหิมหาเกิดทอดความหลังว่ากับตัวเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยคิง ลืมนะมะ ก็เขากำลังเปิดประตูกำลังจะขึ้น ซื้อรถใหม่ละ สดกระพรนี่วะ ผมแล้วคิงจะถามใหญ่ๆเขาบอกว่าเงินผ่อนอย่าแอนและนักเทศอันดับหนึ่งยังผ่อนอยู่กะ จูคิงอย่าซื้อเงินสดมีปัญญาว่ะ อันหาจะเมื่อละคิงตามใจคิงเตอเบย มันยอม มันตึงบ่ยอม บ่ต้องว่าหื้อเปิ้น หื้อจ๋ำไว้เน่อ ปี้น้องบ้านต้าน้ำเฮาทุกคน ถ้าใผว่าหื้อนะ เงินสดเงินผ่อนนี่นะ ถ้าเมื่อค่ำเมื่อคืนมันเจ็บไข้ได้ป่วยขอส่งไปโฮงยานะ ถ้าได้ยินมานี่นะ ตั๋ว ตั๋ว อันขออันไปส่งไปโฮงยากะหมอบ่สบายนะ โอ้ ตั๋วเหย เปิ้นไปบ่ได้เนาะ รถเปิ้นเงินผ่อน อี้เน่อ หื้อมันต๋ายคำตี๋นขั้นไดฮะ จะไปไป มันปากบ่ดี มันเต้นลูก ถ้าคนปากม่วนจ๋าหวานนะ มันตึงดี
จะไปห้ามเน่อ มีหยังบอกเนาะ เฮาไปตวยกั๋นม่วนอกม่วนใจ๋
มันตึงม่วน เนี่ยคนปากบ่ดี โยมตังหลายไปว่าหื้อเปิ้นสด จังเปิ้นผ่อนเปิ้นน่ะ วันนั้นเฮาไปเต้นเมื่อวัน ตี้หางดง ขี่รถตวยก้นรถอันเปิ้นซื้อของเก่าอะ รถซื้อของเก่านี่ กะลงกงกัง กะลงกงกัง ครัวมันพ่นผจุนน่ะ เฮาก็ขี่รถเข้าไปใก้มันแล้วนะ ไอ้คนขับปออย่าแซงอะ มีขี่ดีกว่าเตียว นี่เหรอ เออ ได้ความคิดเว้ย <laughs> มันว่าได้โล มีขี่ดีกว่าเตียว เฮาก็บอกมัน เออ มันก็ดีเหมือนแล้ว มีสอนสติคนบ่ะ ไอ้น้อง ไป แซงมันเต๊อะ ไอ้น้อง ก่ำลังจะแซง มีป้ายหั้นหน้อยเดียวอะ เงินสดไปก่อน เงินผ่อนตวยก้น อี้หว่า เฮาเลยบ่ได้แซงมันสักกำอะ น้องแหนง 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 ตวยไปนั่นละ เฮาต้องฮู้ตั๋วเฮากะมันสดกะผ่อนน่ะ <laughs> เงินสดไปก่อน เงินผ่อนตวยก้น อี้หว่า